ยังคงเป็นประเด็นที่อยู่ในความสนใจของใครหลายๆคนนะคะ กับกรณีที่โตโน่ ภาคิน นักร้องนักแสดงชื่อดังได้ทำภารกิจ 1 คนไหว้หลายคนให้เพื่อระดมทุนหาเงินสนับสนุน 2 โรงพยาบาลทั้งฝั่งไทยและก็ฝั่งลาว ซึ่งภารกิจก็สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี โดยล่าสุดนะคะมีรายงานว่ายอดบริจาคสูงถึง 60 ล้านกว่าบาทเลยทีเดียว ทั้งนี้นะคะโตโน่ได้มีการเปิดเผยความรู้สึกหลังจากทำภารกิจสำเร็จกับการสัมภาษณ์พิเศษโดยวันบันเทิง ซึ่งโตโน่บอกว่าถึงจะถูกยกให้เป็นวีรบุรุษแห่งน้ำโขงแต่ผมไม่ใช่วีรบุรุษ พร้อมยกความดีให้ทุกคนที่ร่วมด้วยช่วยกัน ซึ่งทั้งหมดที่เกิดขึ้น มันคือความศรัทธากันว่ายน้ำในครั้งนี้รู้สึกอบอุ่นมาก เหมือนกับเรานำความรักจากฝั่งไทยไปฝั่งลาว แล้วฝั่งลาวก็มอบความรักกลับมาให้ฝั่งไทย อย่างไรก็ตามนะคะ โตโน่ยังบอกอีกว่า เงินบริจาคทั้งหมดที่ได้มาจะไม่ได้มอบเป็นเงินให้ แต่จะนำไปจัดซื้อเป็นอุปกรณ์ทางการแพทย์ แล้วมอบให้กับโรงพยาบาลเพื่อจะได้ไม่ต้องมีข้อสงสัยภายหลังว่า เงินบริจาคเอาไปทำอะไรบ้าง